อีกหนึ่งเรื่องสำคัญนะครับคุณผู้ชมที่เราติดตามกันอย่างต่อเนื่องก็คือกรณีของคดีกลุ่มคนจีนที่เข้ามาทำธุรกิจผิดกฎหมายในประเทศไทยของเราซึ่งก็เชื่อมโยงในกรณีของนายตู้ห่าวด้วยนะครับคุณผู้ชมเมื่อวานนี้รองโจ๊กนะครับก็ได้มีการเข้าให้ข้อมูลกับทางท่านผบ.ตร.ซึ่งก็มีการพูดคุยกันนานถึง3ชั่วโมงนะครับคุณผู้ชมโดยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเตรียมดำเนินคดีกับตำรวจตม.ไม่ว่าจะเป็นทั้งชั้นประทวนไปจนถึงระดับนายพลนะครับหากพบว่ามีการเอื้อประโยชน์หรือว่าอำนวยความสะดวกให้กับคนจีนอาศัยอยู่ในประเทศไทยของเราขณะที่ก่อนหน้านี้นะครับประมาณ2สัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีการเรียกหัวหน้าสถานีตรวจคนเข้าเมือง 27 แห่งเข้าชี้แจงแล้วก็ที่น่าสนใจก็คือมีหนึ่งในนั้นนะครับปล่อยโฮก็คือร้องไห้ในระหว่างชั้นการสืบสวนสอบสวนเลยทีเดียวเพราะว่าจำนนต่อหลักฐานนะครับคุณผู้ชมขณะที่อีกหนึ่งประเด็นเรื่องของคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะครับที่ก่อนหน้านี้ออกมาให้สัมภาษณ์ระบุว่าเริ่มไม่มั่นใจในการทำหน้าที่ของรองโจ๊กเรื่องนี้นะครับท่านบอกว่าไม่โกรธแล้วก็ไม่น้อยใจขณะที่หลังจากนี้ถ้าเกิดว่าไม่ว่าจะเป็นคุณชูวิทย์หรือว่าหน่วยต่างๆบุคคลต่างๆจะมีการยื่นหลักฐานเอกสารเพิ่มเติมให้ก็ยินดีนะครับรับข้อมูลจากทุกช่องทางครับ
ค่ะ อืม
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยภายหลังการเข้าชี้แจงความคืบหน้าคดีกลุ่มธุรกิจคนจีนที่กระทำผิดกฎหมายในประเทศไทยหรือทุนจีนสีเทานี่นะครับซึ่งก็ได้มีการชี้แจงกับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นเวลานานกว่า3ชั่วโมงโดยยืนยันนะครับว่าขณะนี้คดีมีความคืบหน้าไปมากแล้วและใกล้ที่จะสรุปสำนวนส่งให้พนักงานอัยการได้ในบางคดีครับ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยืนยันนะครับว่าขณะนี้ยังรอหลักฐานเส้นทางการเงินจากธนาคารเพื่อนำมาพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหากับนายตู้ห่าวฐานฟอกเงินนี่นะครับความผิดนี้ถือว่าเป็นประเด็นที่สำคัญเลยทีเดียวโดยรองโจ๊กยืนยันนะครับว่าจะสามารถแจ้งข้อกล่าวหานี้ก็คือฐานฟอกเงินกับนายตู้ห่าวได้อย่างแน่นอนนะครับ ส่วนคดีความผิดนอกราชอาณาจักรนั้นขณะนี้ยังไม่ปรากฏหลักฐานเนื่องจากคดีนี้จะต้องมีการทำความผิดทั้งในแล้วก็ต่างประเทศชัดเจนโดยเฉพาะการโอนเงินไปยังบุคคลอื่นในต่างประเทศซึ่งขณะนี้ตำรวจยังไม่พบแต่หากพบมีความผิดก็จะดำเนินคดีเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนในประเด็นคดียาเสพติดที่กลุ่มนี้เรียกกันว่า Happy Water นี่นะครับที่เราเคยพูดถึงกันก่อนหน้านี้นะครับ Happy Water เนี่ยเป็นยาเสพติดที่ผสมกันขึ้นมาเองอย่างง่ายๆในประเทศไทยของเราโดยที่ไม่ได้นำเข้ามาจากประเทศจีนนะครับจึงยังถือว่าเป็นความผิดในราชอาณาจักรเท่านั้นครับ สำหรับกรณีที่นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์นี่นะครับอดีตนักการเมืองออกมาระบุว่าตำรวจได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับพนักงานรักษาความปลอดภัยในผับจินหลิงว่าเป็นผู้ดูแลสถานที่นั้นเรื่องนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยอมรับนะครับว่ามีการตั้งข้อหาจริงแต่ว่าในส่วนของรายละเอียดก็จะต้องไปสอบถามกับทางท่านพลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหรือผบชน.เนื่องจากเป็นผู้เข้าไปจับกุมในวันเกิดเหตุเพราะว่าจะมีข้อมูลเกี่ยวกับการดูแลสถานที่มากกว่าแต่ตนเองเพิ่งเข้ามารับหน้าที่กำกับการสืบสวนหลังจากจับกุมเสร็จสิ้นไปแล้วนั่นเองครับ ขณะที่การสอบสวนหัวหน้าสถานีตรวจคนเข้าเมือง 27 แห่งหรือว่าตม.นี่นะครับก็ได้เรียกมาสอบสวนไปแล้วกว่า 2 สัปดาห์บางนายเนี่ยร้องไห้ขณะถูกสอบสวนเพราะว่าจำนนต่อหลักฐานที่พบการให้อนุญาตอยู่ในประเทศไทยหลังจากนี้เชื่อว่าน่าจะมีตำรวจตรวจคนเข้าเมืองที่เข้าไปเกี่ยวข้องมากกว่า 27 นายนี้นะครับคุณผู้ชมเพราะผู้ที่มีลายเซ็นเนี่ยเขาเรียกว่ามันเกี่ยวข้องก็จะถูกดำเนินคดีทั้งหมดด้วยรวมไปถึงนายพลที่เป็นเพื่อนร่วมรุ่นที่พบข้อมูลก่อนหน้านี้ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องก็จะเรียกมาสอบสวนทั้งหมดโดยไม่มีข้อละเว้นนะครับนี่ก็เป็นคำยืนยันของรองโจ๊กอันนี้ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวก็จะมีการดำเนินคดีอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็เฉียบขาดนะครับคุณผู้ชมขณะนี้ยังมีการตรวจค้นทรัพย์สินของนายตู้ห่าวอยู่อย่างต่อเนื่องโดยขอให้ประชาชนมีความมั่นใจในการทำงานของตำรวจที่ได้มีการสืบสวนมาเป็นเวลาพอสมควรแล้วรวมทั้งสามารถดำเนินคดีกับนายตู้ห่าวและก็คนจีนอีกกว่า100 คนไม่น้อยเลยนะครับซึ่งยังอยู่ในความควบคุมของทางเจ้าหน้าที่นั่นเองคืออย่างที่บอกไปตู้ห่าวเนี่ยอยู่ในเรือนจำแล้วก็ยังไม่ได้รับการประกันตัวนะครับส่วนอีก100 กว่าคนคนจีนนี่นะครับคุณผู้ชมก็อยู่ในห้องกักของตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหรือว่าตม.นั่นเองนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เอาจริงเอาจังในคดีนี้นั่นเองเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปฟังเสียงในเรื่องนี้กันหน่อยครับ
ก็เป็นเรื่องของการ ความก้าวหน้าในการสืบสวนนะครับแล้วก็ข้อสั่งการของท่านผบ.ตร.นะครับในส่วนเรื่องคดีของ ทุนสีเทานะครับเรื่องตู้ห่าวอะไรต่างๆเนี่ยนะครับวันนี้สำนวนการสอบสวนทั้งหมดนะครับนะซึ่งท่านผบ.ตร.ท่านจะลงมาดูเองนะมาควบคุมโดยใกล้ชิดนะครับนะ รวมทั้งผมเองแล้วก็ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยนะก็ยังขับเคลื่อนนะช่วยท่านผบ.ทำงาน อย่างต่อเนื่องแต่ว่าท่านผบ.ตร.เนี่ยท่านต้องการทราบข้อมูลทั้งหมดในวันนี้นะครับเกี่ยวเรื่อง ประเด็นทุกประเด็นนะครับในเรื่องของการสืบสวนเพื่อท่านผบ.จะได้ นัดประชุมสั่งการในวันศุกร์นี้นะครับนะวันศุกร์เวลากี่โมงเนี่ยท่านผบ.ท่านจะกำหนดเวลาอีกทีหนึ่งนะครับนะวันนี้ก็ เป็นเรื่องความก้าวหน้าทั้งหมดนะครับในของการสืบสวนคดีเพราะว่าวันนี้สำนวนบางสำนวนเนี่ยก็ใกล้ที่จะรวบรวม พยานหลักฐานเพื่อจะสรุปสำนวนเนี่ยส่งให้อัยการได้แล้วนะครับก็ไม่มีอะไรที่เป็นประเด็นนะครับเนื่องจากพอดีทางคุณชูวิทย์เนี่ยท่านมีประเด็นถึงผบ.ตร.นะครับเหมือนที่เราเห็นนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านผบ.ท่านก็ต้อง รู้ข้อมูลทั้งหมดโดยละเอียดนะครับนะเมื่อก่อนท่านมอบผมกำกับนะครับนะผมก็รายงานท่านอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้ก็ต้องเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยโดยละเอียดนะมาให้ท่านเพื่อจะให้ท่านเนี่ยได้สั่งการเพิ่มเติมได้นะครับนะเพราะฉะนั้น คดีนี้วันนี้ยังไม่มีอะไรนะครับยังเดินหน้าไปปกตินะครับแล้วก็เป็นไปตามกรอบเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดำเนินคดีอาญาฐานฟอกเงินอะไรต่างๆนะครับนะส่วนนี้นะเราทำอยู่แล้วนะครับแต่เพียงแต่ว่าก็ต้องเรียนสื่อมวลชนว่า ประเด็นที่พี่ชูวิทย์พูดมาทั้งหมดนะครับนะ ก็ผมเนี่ยรับไว้ทั้งหมดนะครับท่านผบ.ตร.ก็รับไว้ทั้งหมดนะครับนะแล้วเราก็มาดูนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดำเนินคดีอาญาฟอกเงินนะซึ่งวันนี้ การที่จะดำเนินคดีความผิดฐานอาญาฟอกเงินนะเราจะต้องรอเส้นเงินนะครับนะรวบรวมเส้นเงินทั้งหมดนะครับรวมถึง บัญชีธนาคารนะครับที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับเพราะต้องให้ธนาคารเขารับรองมานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราเร่งรัดอยู่แล้วนะครับนะแต่เพียงแต่ว่าเราจะไปทำเลยทันทีนั้นไม่ได้ความจริงแล้วเราอย่าไปตำหนินะครับนะต้องเรียนนึงว่าเราต้องรับทุกความเห็นนะครับคือวันนี้ เราจะไม่ขัดแย้งกับใครนะครับเรามีที่อย่างเดียวคือ ผมทั้งผมทั้งท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะฮะทั้งท่านผบ.ตร. วันนี้ คุณชูวิทย์จะเอาข้อมูลอะไรมาให้นะครับนะหรือว่า จะระแวงผมนะครับอะไรต่างๆนะครับ หรือว่าจะให้ท่านผบ.ตร.ลงมานะครับวันนี้เราก็ยังต้องเร่งรัดสำนวนการสอบสวนและสำนวนสืบสวนซึ่งวันนี้ยังมีอีกเยอะพอสมควรนะครับในเรื่อง ของการเอาเข้าสำนวนสอบสวนนะครับก็คุยกันตลอดครับนะคุยตลอดครับเพราะว่า เมื่อวันศุกร์ที่แล้วผมก็เพิ่งไปที่บชน.มานะครับนะแต่ว่าวันนี้คือการไปเนี่ยเนื่องจากเรามีวอลลุ่มอยู่ที่บชน.นะครับห้องปารุษนะครับนะเพราะฉะนั้น ผมเข้าออกตลอดนะครับนะแต่เพียงแต่ว่า ผมไม่ได้แจ้งนะเพราะถ้าแจ้งก็ต้องมาตั้งแถวตั้งอะไรอีกนะครับบางทีผมก็ไป ไปเวทบ้างอะไรบ้างนะ เป็นจริงครับนะในส่วนคืออย่างนี้ผมเรียนนิดนึงว่าในส่วนของจิ้นหลิงเนี่ยนะครับ ต้องพูดนิดนึงว่าเป็นเรื่องที่ทางท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านเข้าไปที่เกิดเหตุตั้งแต่วันแรก นะครับนะแล้วก็ วันนี้นะคนที่จับมาเนี่ยก็คือนายธนบดีนะครับธนบดีเนี่ยวันนี้ก็เป็นพนักงานรปภ.นะครับซึ่งก็ไม่ใช่เป็นผู้ดูแลสถานบริการนะครับอันนี้ก็เป็นไปตามข้อมูลนะครับอันนี้ผมต้องเรียนก่อนว่าอันนี้ รายละเอียดตรงนี้ต้องขอกรุณาถามท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่า ถ้าผมตอบไปเดี๋ยวจะไม่ตรงเพราะว่าอย่างนี้คือ เรื่องนี้มันมีการเกี่ยวพันกันทั้งท็อปวันถูกไหมครับแล้วจิ้นหลิงนะแต่เริ่มแรกเนี่ยผมเนี่ยเข้าที่ท็อปวัน พอผมจับท็อปวันเสร็จแล้วก็มาเกิดประเด็นจิ้นหลิงแต่มาที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนั้นเข้าไปนะฮะ เสร็จแล้วต่อมาก็จึงได้มีคำสั่งแต่งตั้งพนักงานสอบสวนสืบสวนนะฮะโดย มีผมกำกับ นะครับนะเพราะฉะนั้น ในวันแรกเนี่ยการรวบรวมพยานหลักฐานณที่เกิดเหตุที่จิ้นหลิงเนี่ยเป็นหน้าที่ของน.1นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ผมอยากให้ถามน.1นะครับว่า เป็นประเด็น ทำไมถึงไปแจ้งข้อหาที่กาด ที่ยามนะทำไมถึงไม่แจ้งอันนี้ต้องถามน.1นะฮะเพราะฉะนั้น วันนี้ในส่วนสำนวนการสอบสวนทั้งหมดเนี่ยวันนี้ เรามีสำนวนการสอบสวนทั้งหมดเนี่ยที่ออกเลขสำนวนนะครับอยู่ประมาณ3 คดี 4 คดีนะฮะซึ่งวันนี้บางคดีนะครับ เราสรุปสำนวนการสอบสวนแล้วนะเตรียมที่จะส่งให้พนักงานอัยการแล้วตามระยะเวลาที่ผมได้บอกไว้ว่า3 อาทิตย์นะครับนะแต่สำนวนที่เรายังส่งไม่ได้นะเราอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานฐานเพื่อจะไล่เส้นเงิน ไปมากกว่านั้นนะผมคงไม่ต้องไปเอ่ยชื่อนะครับนะ ทีนี้สำนวนการสอบสวน1สำนวนหรือ2สำนวนนะครับนะน่าจะ สรุป สำนวนการสอบสวนส่งพนักงานอัยการได้แล้วนะครับนะนะครับแต่เดี๋ยวก็ให้ผู้สอบสวนเขาได้ดูรอบคอบอีกทีหนึ่งนะครับ
มันจะมีการตั้งข้อหาฟอกเงินจริงๆไหมคะท่านเพราะว่า
ต้องตั้ง
อัยการเขากังวลว่าถ้าไม่ตั้งเนี่ยสำนวนมันอาจ
มันจะหลุดใช่ยังไงข้อหาฟอกเงินต้องตั้งนะแต่ถามว่า เรื่องข้อหาฟอกเงินเนี่ยต้องตั้งอยู่แล้วนะครับนะท่านผบ.ตร.ก็กำชับมานะฮะถามว่าทำไมวันนี้เราถึงยังตั้งไม่เร็วนะก็ต้องกลับเรียนว่า ในการตั้งข้อหาความผิดฐานอาญาฟอกเงินเราต้องรอ หลักฐานคืออย่างนี้ผมเรียนว่าการสืบสวนเนี่ยเราสืบสวนเรารู้แล้วว่าอันนี้มันผิดจริงแต่พอจะเอาเข้าสำนวนเพื่อจะส่งศาลเนี่ยเราต้องให้เขามีการรับรองเอกสารเช่นบัญชีธนาคารนะครับเส้นทางการเงินต่างๆรับรองจากปปง.บ้างอันนี้เป็นต้นนะครับผมเรียนว่าคดีความผิดฐาน คดีความผิดนอกราชอาณาจักรนะครับไม่ใช่เป็นประเด็นที่น่ากังวลนะฮะแล้วต้องขอบคุณพี่ชูวิทย์คืออย่างนี้ คดีความผิดนอกราชอาณาจักรนะครับนะวันนี้ คดีเดินทางมาตรงนี้ ยังไม่มีการโอนเงินออกไปต่างประเทศ นะฮะถ้าเมื่อไหร่เราพบเส้นเงินที่มีการโอนเงินเข้าออกต่างประเทศอย่างเงี้ย เป็นเขาเรียกว่าความผิดนอกราชอาณาจักรนะแต่ว่าวันนี้เรากำลังไล่เส้นเงินอยู่แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับพบว่ามีการโอนเงินมีการรับเงินเข้ามาจากต่างประเทศนะครับหรือว่ามีการเอายาติดมาจากต่างประเทศแต่วันนี้ผมต้องเรียกว่ายาเสพติดเนี่ยนะครับ ตัวเจ้าของเองซึ่งเราเป็นคนสิงคโปร์ควบคุมอยู่ที่ตม.นะครับเขาก็ให้การอยู่แล้วว่ายาเสพติดเนี่ยเขาทำใน ประเทศไทยเลยก็คือผสมกันมั่วหมด คือคำว่า Happy Water เนี่ยตั้งเอง นะแล้วเอาเคเฮโรอีนอะไรผสมกันมั่วหมด เพราะนั้นก็เป็นเหตุให้ผู้หญิงจีนตายนะครับนะมันอยู่ที่ว่าใครกินแล้วก็ เสพมากเสพน้อยเสพมากก็ตายเลยนะครับมันเป็นยาติดที่ผสมเอง นะครับนะครับคืออย่างนี้คือวันนี้ยาเนี่ยเรายังไม่พบว่ามีการนำเข้าจากต่างประเทศเราพบว่ามีการผลิตในประเทศไทยนี่แหละทำเองเลยทำแบบง่ายๆนะครับนะแต่ว่า ตรงนี้ไม่ต้องกังวลใจนะครับคือ ถามว่าเรื่องคดีความผิดฐานนอกราชอาณาจักรกับ ในส่วนที่หัวหน้าพนักงานสอบสวนเป็นตำรวจนะครับ ผมต้องเรียนนิดนึงว่า ก็มีความเหมือนกันก็ไม่ต่างอะไรนะเพียงแต่ว่าคดีความผิดฐานนอกราชเนี่ยนะครับก็ต้องเสนอเพื่อจะให้อัยการอนุมัตินะให้ใครเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนบางครั้งท่านอัยการสูงสุดก็จะมอบอัยการมาบางครั้งท่านอัยการสูงสุดก็จะมอบตำรวจเลยเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนนะครับอันนี้เป็นต้นนะครับ ก็อย่างนี้ถ้าพี่ชูวิทย์มีหลักฐานเนี่ย ผมต้องเรียนอย่างนี้ว่า ยิ่งพี่ชูวิทย์มีหลักฐานเท่าไหร่เนี่ยนะเมื่อเราเอาหลักฐานเข้ามาเนี่ยถ้าเป็น หลักฐานที่เราทำงานได้เราเอามาทำงานเลย นะครับหลายๆประเด็นที่พี่ชูวิทย์พูดเนี่ยนะก็ตรงโดยส่วนใหญ่ นะครับนะก็ตรงโดยส่วนใหญ่นะครับมันฮะก็ทีนี้เดี๋ยวมันต้องดูเรื่องโอนเงินด้วยเรื่องเส้นทางการเงินด้วยมันต้องดูประกอบกันหลายส่วนนะครับนะคืออย่างนี้อันนี้ผมต้องเรียนว่าเราต้องดูทั้งเรื่องโอนเงินด้วยนะครับนะทีนี้ผมต้องเรียนว่าส่วนนี้ต้องใจเย็นนะครับวันนี้ ถ้าเป็นคดีความผิดนอกราชอาณาจักรเราทำอยู่แล้วนะครับเพราะมันไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะไม่ทำนะครับนะแล้วก็ในส่วนของเรื่องนี้เนี่ยวันนี้การสืบสวนสอบสวนเราเดินคู่กัน นะครับนะเพราะฉะนั้นผม กำกับดูแลเนี่ยยังไงเรื่องนี้ก็ต้องทำอย่างรวดเร็วและรอบคอบนะครับนะและเป็นไปตามกรอบเวลา
ไม่น้อยใจคุณชูวิทย์ใช่ไหมที่
ไม่น้อยใจไม่น้อยใจ
ไม่มั่นใจ
ไม่น้อยใจไม่น้อยใจนะฮะ
ไม่โกรธใช่ไหม
ไม่โกรธไม่โกรธไม่โกรธคือวันนี้ ผมไม่โกรธใครทั้งสิ้นนะครับเราจะไม่ขัดแย้งกับใครนะครับแต่เอาทุกความเห็นเนี่ยเข้ามาทำงานนะครับใครมีติติงใครเพิ่มเติมอะไรนะครับหรือในโซเชียลมีเดียมีอะไรนะเราดูเอ๊ะมันใช่ไหมถ้าใช่ก็เอามาทำงาน
ทรัพย์สินของคุณตู้ห่าวยังมีการตรวจค้นอยู่ไหมฮะ
ตรวจค้นอยู่ตรวจค้นอยู่นะครับ
เมื่อเช้านี้ไปตรวจที่ไหนครับท่าน
เมื่อเช้ายังครับตอนนี้กำลัง ตอนนี้ เรามีบางจุดที่ต้องเข้าตรวจค้นนะเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าเดี๋ยวขอคุยละเอียดนิดหนึ่งแต่แบ่งงานไปแล้วแหละนะครับ ก็ในส่วนเรื่องเสพเนี่ยความจริงแล้วข้อหาที่ตู้ห่าวโดนเนี่ยก็หนักมากนะครับเรื่องสมความผิดฐานสมคบเนี่ยหนักมากอ๋อไม่พ้นเพราะว่าหนึ่งเรามีทั้งกล้องวงจรปิดนะคือบางอย่างเราพูดไม่ได้นะครับนะแล้วก็การเอาการเข้ามาที่สถานบริการเขามาหลายครั้ง นะครับ ตอนคือวันนี้ตัวเขาอยู่เรือนจำนะ แล้วเขาไม่ยอมที่จะให้ตรวจ นะครับแต่ว่าอย่างนี้ เอาเป็นว่าเรื่องตู้ห่าวเนี่ย ยังไงพยานฐานก็ชัดเจนนะครับนะไม่งั้นศาลไม่ออกหมายจับให้แต่อันนี้แน่นอนนะครับอันนี้แน่นอนคือเรื่องตม.ไม่ต้องกังวลเลยนะครับนะ เรื่องตม.วันนี้เรามีพยานฐานที่ชัดเจนแล้วนะครับเพราะว่าสอบมา2 อาทิตย์แล้วนะครับเมื่อกี้ก็เรียนท่านผบ.ตร.ว่าในส่วนเรื่องตม.เนี่ยท่านผบ.ตร.ก็สั่งชัดเจนว่า ถึงใครก็ดำเนินคดีหมดนะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนผมเนี่ยถ้าถึงก็ต้องดำเนินคดีเหมือนกัน นะครับยังไงก็ละเว้นไม่ได้นะครับ
เป็นพลโทนี่กล้าเรียกมาเลยฮะ
ก็ต้องเรียกมา <laughs> จะใครก็ต้องเรียกมานะครับคือ วันนี้คือไม่เรียกมาเนี่ย ผมเนี่ยจะไปบังคับใช้กฎหมายกับคนอื่นไม่ได้นะครับนะเพราะการบังคับใช้กฎหมายเรื่องนี้มันต้องบังคับใช้กฎหมายโดยเท่าเทียมกันนะครับแล้วก็ต้องชัดเจนก็คล้ายๆกันนะครับเช่น ก็เป็นประเด็นที่คุณชูวิทย์บอกนะครับนะ ก็ตรงกับข้อมูลที่คุณชูวิทย์พูดนะครับก็เช่นเป็น เช่น มูลนิธิไม่มีตัวตนมูลนิธิเป็นบ้านร้าง นะครับมูลนิธิมีจดทะเบียนแต่ว่าไม่มีการดำเนินการเรื่อง มูลนิธิเลยนะครับหรือเป็นห้องแถวเป็นบ้านร้างแล้วก็ไม่มีใครอยู่หรือบางครั้งเจ้าของบ้านเขาก็บอกว่า เขาไม่รู้เรื่องเลยว่าบ้านเขาเป็นมูลนิธิ นะครับนะแล้วก็เราไปพบอีกว่า ประธานมูลนิธิที่เชียงใหม่เนี่ยมีการไปรับจดทะเบียนเป็นพ่อของ คนจีนด้วยเพื่อจะให้คนจีนได้มีสัญชาติไทย นะครับยิ่งหนักไปใหญ่อีก นะครับก็เป็นประธานมูลนิธินะครับซึ่งเป็นคนไทยแต่ไปรับจดทะเบียนเป็นพ่อของ ลูกคนจีนเพื่อจะให้ลูกคนจีน2 คนเนี่ยได้มีสัญชาติไทย นะแล้วเมื่อเราตรวจสอบแล้วก็ยอมให้การรับสารภาพนะว่าทำอย่างนี้จริงๆ
ความสัมพันธ์ก็คือตำรวจตม.มีความสัมพันธ์กับมูลนิธิถึงได้มีพบความผิดใช่ไหมท่าน
ถูกต้องครับ
กี่รายฮะทั้งหมด27รายเนี่ยมีประมาณสักกี่รายฮะ
โอ้เกินนั้น เพราะว่าเกินนั้นเกิน27แน่นอนเพราะว่า27มันเป็นแค่หัวหน้าสถานีมันต้องมีตัวเจ้าที่ก็ใครเซ็นก็ต้องว่าไปตามนั้นก็เดี๋ยวไปดูยังแยกไม่หมดเลยนะครับแต่พยานฐานมันก็ไปถึงหมดนะครับ
ไล่ตั้งแต่ ชั้นประทวน
ก็ว่าไปเลย
สารวัตร
ก็ว่าไปฮะก็ตามเอกสารคือผมต้องเรียนนี่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของเอกสารนะครับนะเอกสารมันหลีกหนีไม่ได้ นะครับเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของอาจารย์ของการใช้ดุลพินิจเป็นเรื่องของการ ดำเนินการตามตัวบทเอกสาร นะครับเอกสารถึงไหนก็ต้องถึงนั้นก็ บางรายก็ร้องไห้อะ <laughs> นะครับนะครับก็ว่าไปตามเอกสารนะครับมันก็ต้องว่าตามเอกสารนะครับนะก็ต้องรับสารภาพก็วันนี้เหมือนที่ผมบอกนะครับนะว่าท่านผบ.ทั้งผมเนี่ยนะครับ การจับ บุคคลต่างชาตินะครับไม่ใช่หมายถึงคนจีนนะ ทุกประเทศนะครับที่เข้ามาก่ออาชญากรรมในประเทศไทยนะครับเมื่อจับแล้วดำเนินคดีแล้วต้องผลักดันในประเทศถูกไหมครับแต่ถ้าตม.ไม่เข้มแข็งเดี๋ยว2 ปีก็มาใหม่ นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศ จุดหมายปลายทางของการท่องเที่ยวที่ราคาไม่สูงนะครับเมื่อนักท่องเที่ยวเข้ามามากนะครับอาชญากรก็แฝงเข้ามาอีกนะครับถ้าตม.ไม่เข้มแข็งต่อไปนะครับก็จะกลับมาอีกนะครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกไปแล้วว่า ภาระพวกนี้เนี่ยจะต้องเลิกเสียทีนะครับที่จะไปเอาคนร้ายเข้าประเทศเพื่อจะเป็นภาระกับผู้กับท้องที่ นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ ก็ต้องเรียกว่าผมเอาจริงนะครับนะแล้วท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณท่านผบ.ตร.ก็เดินแนวเดียวชัดเจนให้บังคับใช้กฎหมายตามอำนาจหน้าที่
บทลงโทษรุนแรงสุดคืออะไรคะ
ก็มีทั้งวินัยและอาญาเดี๋ยวต้องไปดูในส่วนนั้นนะครับนะ
และท่านจะต้องรอในส่วนของทะเลหรือว่าทำงานคู่กันไปฮะ
อ๋อผมไม่ต้องรอเจเลนะครับผมทำงานกู้ไปเลยเพราะเป็นคดีอาญาเจเลเป็นเรื่องวินัย นะพอผมมีคดีอาญาปั๊บผมก็ส่งเจเลเลย นะครับส่วนเจเลเมื่อมีอาญาเจเลจะ พิจารณาจะให้ออกหรือให้อยู่ต่อหรือลงโทษไงก็ไปว่ากันเอง
แต่ถึงขั้นที่ท่านระบุว่าร้องไห้เนี่ยโทษมันถึงไหน
ก็บางคน
ร้องไห้ถึงไหน
<laughs> เดี๋ยวขอเก็บไว้ในสำนวนนิดนึงนะครับนะ ครับก็ต้องว่าไปตามกติกาอย่างอื่นไม่มีอะไรที่น่าหนักใจนะครับท่านผบ.ท่าน ก็สบายใจอยู่แล้วนะครับก็อย่างนี้นะครับก็ฝากถึงประชาชนแล้วก็กราบเรียนพี่ชูวิทย์นะครับนะว่าทุกคอมเมนต์นะผมรับไว้ดำเนินการทั้งหมดนะครับนะแล้วก็ฝากถึงประชาชนว่าในคดีนี้เนี่ย เราทำมามากแล้วนะครับนะแล้วก็สิ่งนี้ชัดเจนแล้ววันนี้ตู้ห่าวอยู่เรือนจำอยู่ นะครับนะไม่ได้ประกันตัวนะครับนะเพราะฉะนั้น ในคดีนี้เราจับผู้ต้องหาคนจีนไปประมาณ100 กว่านะครับนะแล้ว ก็ยังอยู่ในห้องกักกันของตม.นะครับนะส่วนประเด็นปลีกย่อยเนี่ยกล่าวเรียกว่าไม่ต้องกังวลนะครับวันนี้ไม่มีตำรวจคนไหนไม่มีพนักงานสอบสวนคนไหนไม่มีฝ่ายสอบสวนคนไหนกล้านอกแถวนะครับถ้าผมกำกับอยู่เนี่ยไม่มีกล้าแตกแถวนะครับคือตรงนี้เป็นการเข้าตรวจค้นแรกของผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะผมไม่ทราบรายละเอียดตรงนี้เพราะว่าผมมาทีหลัง นะคืออย่างนี้ วันเกิดเหตุเนี่ยนหนึ่งเข้าไปจับกลุ่มนะตอนตี 3ใช่ไหมครับแต่ว่าหลังจากนั้นมาเนี่ยผบ.ท่านถึงแต่งตั้งให้ผมเป็นผู้กำกับ เป็นผู้ควบคุมการสืบสวนสอบสวนนะโดยมีนหนึ่งเป็นหัวหน้าพนักงานสืบสวนสอบสวนถูกไหมครับเพราะฉะนั้นประเด็นเนี้ยผมอยากให้ถามนหนึ่งนิดหนึ่งว่าข้อมูลเป็นยังไงถ้าผมตอบไปเนี่ยผมไม่อยู่ที่เกิดเหตุในวันนั้นคือเหตุเกิดเนี่ย ผมยังไม่ได้มาทำหน้าที่นี้นะครับผมมาตอนหลัง เราร่วมงานกันนะผมไว้วางใจนะครับแต่ว่าถ้าจะถามว่าเอ๊ะทำไม ไปแจ้งข้อหายามเป็นผู้ดูแลสถานบริการอยากให้ถามคนเข้าไป นะครับอยากให้ถามนหนึ่งเองนะเดี๋ยวคืออย่างนี้อยากเอางี้ ผมว่านหนึ่งเขาจะมีรายละเอียดข้อเท็จจริงอยู่นะเพราะฉะนั้นถ้าถามผมเนี่ยผมจะตอบได้ไม่เหมือนเขาตอบ นะครับอยากให้ถามท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ถ้ามาถามท่านผบ.ก็ตอบไม่ได้เหมือนกันคืออย่างนี้ การเข้าที่เกิดเหตุเป็นสิ่งสำคัญนะครับตำรวจเราเนี่ยถือว่าการเข้าที่เกิดเหตุครั้งแรกเนี่ยสำคัญที่สุด นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเข้าที่เกิดเหตุครั้งแรกยังไงก็ต้องอย่างนั้น นะครับ อยู่ต่อมาถัดไปอีก10 วันจะไปเข้าอีกครั้งเนี่ยศาลไม่เชื่อละ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ศาลจะเชื่อในครั้งแรก นะครับทีนี้วันนี้ก็ต้องดูนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็อยากให้สื่อเนี่ยเรียนถามท่านผู้บัญชาการนครบาลเพราะว่าตอนนั้นผมไม่มาผมยังไม่ได้มากำกับนะครับแต่ว่าวันนี้ผมมากำกับแล้วเนี่ยผมก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับนะ นะครับนะโอเคนะครับ